ดวงชะตาราศีปี 2567 ที่จะต้องเกี่ยวพันกับเรื่อง ความรัก นะครับแล้วก็คู่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการได้รับเงินการได้รับความรักและการสูญเสียเงินหรือการสูญเสียความรักหรือผมจะใช้คำพูดสั้นๆว่า loss และก็ love นะครับจะเกี่ยวกับ ภพกระดุมพระและก็ภพมรณะนะครับก็คือลัคนาราศีที่มีดาวที่เข้า เรือน2เรือน8เรือน1เรือน7หรือ ลัคนากับปัตตนิแล้วก็กระดุมพระและมรณะนะครับปี 2567 มีใครบ้างเกณฑ์แรกนะครับ ก็คือลัคนากรกฎนะครับมีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพมรณะนะครับแล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับมีดาวเสาร์อยู่ใน ภพปัตตนินะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่หุ้นส่วนนะครับซึ่งทั้งสองกรณีนี้นะครับ จะ เกี่ยวพันกับเรื่องการมีความรักการให้ความรักการให้เงินการรับเงิน การให้เงินแล้วก็การสูญเสียเงินหรือการให้ความรักแล้วผิดหวังก็เลยสูญเสียมันก็จะเป็นความสูญเสียถ้าเกิดให้แล้วไม่รักไม่ได้รับก็รักต่อมันก็จะรู้สึกสูญเสียนะครับ แล้วก็ลัคนาอีกหนึ่งลัคนาก็คือลัคนาพิจิกนะครับบวกกับลัคนาตุล ลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับมีมฤตยูเนี่ยอยู่ในราศี พฤษภนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องคู่ นะครับแล้วก็หุ้นส่วนด้วยนะ ก็ จริงๆก็อยากจะแถมลัคนากันด้วยนะครับแต่ว่าเป็นในลักษณะของโหราศาสตร์สากลเนี่ยยังมีดาวเนปจูนเนี่ยนะครับ อยู่ในภพปัตตนิของลัคนากันนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องคู่หุ้นส่วนด้วยนะฮะทีนี้เนี่ย love and loss เนี่ยมันจะมีความรุนแรงอยู่นะครับก็คือภพมรณะหรือการสูญเสียเนี่ย ความสูญเสียเนี่ยเป็นได้ตั้งแต่คุณรักใครแล้วเขาไม่รักตอบเนี่ยคุณได้ให้รับรักไปเท่ากับคุณขาดทุนแล้วก็สูญเสียแต่ถ้าเกิดว่าคุณรักใครคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกเนี่ยแล้วคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจแล้วก็แรงทรัพย์เนี่ยให้กับเขาแล้ว แม้ว่าเขาจะเรียนจบแล้ว <coughs> คุณจะขาดทุนทางบัญชีคุณก็ยังรู้สึกว่าการให้ครั้งนี้มันเป็นการให้ที่ เต็มไปด้วยความรักและมีความสุขคือสูญเสียและมีความสุขก็จะเป็นเชิงบวกของเรื่องของการให้และการรับความรักเพราะฉะนั้นมันจะขาดทุนมันจะรู้สึกว่าสูญเสียเมื่อ เรารู้สึกว่าเราผิดหวังนั่นเองนะครับ ซึ่งในบรรดาเรื่องราวของที่เกี่ยวกับลัคนาสิงห์ลัคนากรกฎลัคนาพิจิกแล้วก็ มีลัคนาตุลด้วยเนี่ยนะครับ ที่สิ่งที่อยากจะพูดเลยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วก็การสูญเสียที่เกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดนะครับในกรณีที่ในพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีดาวที่เป็นดาวที่บอกว่า เป็นดาวของความรุนแรงนะไม่ใช่ทุกคนนะครับที่พูดมาทั้งหมดว่าจะเจอกับประสบการณ์การสูญเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องดูที่พื้นดวงด้วยว่า1คุณมีดาวอยู่ในภพมรณะหรือเรือน2เรือน8ไหมนะฮะแล้วดาวที่จะเป็นจุดบอกว่าเป็นความรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นดาวอังคารกับดาวพลูโตนะครับแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยก็ไกลๆนะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของความกลัวแล้วก็การควบคุมบงการทำให้เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดไกลๆอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลัคนาสิงห์เนี่ยจะมีดาวเสาร์นะครับอยู่ใน ภพปัตตนิ แล้วก็มรณะนะครับของกรกฎนะครับซึ่งทั้งสองราศีนี้เนี่ยจะต้องเรียนรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเลือกที่จะให้ความรักคนการเลือกที่จะคบคนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นดวงเนี่ยที่มีประเด็นเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมีดาว รุนแรงอังคารอยู่ในพันธุหรือเรือน4เนี่ยหรือเรือน8เนี่ยหรือเสา นะครับพลูโต อะไรแบบนี้แล้วมีดาวศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโหมันจะซ้ำเลยว่าพื้นดวงเดิมเนี่ยเรายังสอบเรื่องนี้ไม่ผ่านเกี่ยวกับเรื่องการรับความรักและให้ความรักมันก็จะประสบกับการ สูญเสียและเจ็บปวดหรือไปง่ายๆคือจิตใต้สำนึกเรามันชินกับความเจ็บปวดเราก็เลย เลือกสถานการณ์เลือกผู้คนมารักมาให้แบบที่คุณต้องเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีพื้นดวงอยู่ในภพมรณะหรือภพ พันธุเนี่ยที่มันเชื่อมโยงกันนะครับวิธีแก้เนี่ยมันไม่ใช่แก้แค่ว่าคุณต้องเลิกคบกับใครคนหนึ่งแล้วคุณก็ไปแต่งงานกับคนใหม่แล้วคุณก็จะเจอแต่คนเดิมๆซ้ำๆเข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยวิธีแก้แบบนี้ไม่ใช่การเปลี่ยนที่ภายนอกคุณจะต้องเปลี่ยนที่ภายในด้วยนะครับภายในก็คืออารมณ์ความรู้สึกและจินตนาการข้อมูลความทรงจำที่คุณจำแล้วคุณกลัวแล้วก็ท่องไว้อยู่เสมอว่าฉันเป็นคนอย่างนี้ฉันต้องเจอคนแบบนี้ชีวิตความรักฉันต้องเป็นแบบนี้ความรวยฉันก็ต้องแค่นี้อะไรแบบนี้นะครับมันจะต้องเข้าไปแก้ที่ภายในแล้วก็ภายในเนี่ยมันมีทั้งอารมณ์ความรู้สึกซึ่งต้องใช้ ภาวนาสมาธิแล้วก็ในเชิงของชุดความคิดคือ mental วิธีคิดถ้าคุณสอบตกเรื่องความรักคุณก็ต้องไปเรียนเรื่องการมีความรักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การครองคู่จิตวิทยาเรื่องการครองคู่เนี่ยอันนี้ก็ต้องเอาตรงนี้เข้ามาเติมด้วยต้องทำทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับหรือจะแบ่งเป็น3ระดับก็ได้ร่างกายก็ต้องทำนะครับออกกำลังกายแล้วก็ ดูแลตัวเองรักตัวเองแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนเรื่องความคิดนะครับแล้วก็จิตใจใหม่ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่อง สมาธิภาวนาการบำบัดการปลดล็อกนะครับส่วนลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับตุลเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงของเรื่องคู่ครองนะครับพิจิกก่อนนะครับพิจิกเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองเลยนะครับ ซึ่งพิจิกเนี่ย ลัคนาพิจิกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่อง ความรุนแรงอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันมีดาวอังคารเป็นเจ้าลัคนาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรุนแรงแบบนี้เนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นลักษณะว่าคุณรักใครคุณจะกล้าที่จะต่อสู้เพื่อคนนั้นเมื่อคุณรักใครคุณพร้อมที่จะต่อสู้ปกป้องเพื่อคนที่คุณรัก อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับไม่ฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่รักแล้วคุณก็จะกลายเป็นอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเกลียดทำลายล้างในพิจิกเนี่ยมันจะเป็น ด้านมืดก็จะเป็นด้านทำลายล้างเกลียดเครียดแค้นเนี่ยผมเนี่ย เป็นหมอดูพลังพิจิกที่พวกคุณมากันเนี่ยนะครับผมมีมฤตยูอยู่ในพิจิกแล้วก็กลุ่มดาวจันทร์นี่เป็นเหตุผลดาวหนึ่งที่ทำให้ผมเป็นหมอดูและเป็นหมอดูสายพิจิกคือสาย dark นะครับสายปลดล็อกความเจ็บปวดนะครับมาต่อเพราะฉะนั้นพิจิกเนี่ยจะต้องเรียนรู้การเปลี่ยนมุมมอง ใน7ปีนี้ที่ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือน7เนี่ยเปลี่ยนมุมมองว่าคุณคือใครแล้วคุณจะเลือกใครเข้ามาเป็นคู่พร้อมๆกับคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวเองพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มี mindset ดีอารมณ์ความรู้สึกดีในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสุขนะครับถึงจะเป็นการแก้ แล้วก็เป็นการปรับให้เข้ากับดวงในดวงนี้นะครับก็คือเปลี่ยนในเรื่องของ mindset ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องคู่อะไรเงี้ยไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็น แบบ อาจจะแบบสุดโต่งเกินไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นข้อควรระมัดระวังนะครับในการที่จะมีความรักและให้ความรักแล้วก็รับความรักแล้วก็อะไรอ่ะราศีตุลก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยเกี่ยวกับการเงินแล้วก็หนี้สินแล้วก็การสูญเสียก็จะต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรักใครแล้วคุณให้เขาแล้วเขาไม่รักตอบเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเจ็บปวดและสูญเสียเหลือเกินอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในกรณีนี้เราจะพูดแต่เรื่อง ความรักความสุขเท่านั้นนะซึ่งแน่นอน มันเป็นเรื่องเงินด้วยนะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าพวกเรานะครับ เข้ามาพัฒนาตัวเอง ถ้าเรามีปมเรื่องความรักมันจะสะท้อนไปเกี่ยวกับเรื่อง เงินได้ด้วยนะครับ เราก็มันจะเกี่ยวกับเรื่อง คุณก็อยากจะคบใครแล้วคุณก็ไม่กล้าคบใครเพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีเงินน้อยมีคุณค่าน้อยมันจะสะท้อนมันแบบนี้นะครับ นะฮะก็ ยังไงเสีย สิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรจะต้องกลับมาทบทวนคือ เรามีประเด็นกับเรื่องความรัก เงินทองเซลล์คุณค่าตัวเองมากน้อยแค่ไหน นะครับแล้ววิธีแก้ก็คืออย่าไปแก้ที่การมีเงินเยอะหรืออย่าไปแก้ที่การวิ่งไล่จีบหาแฟนอย่าไปแก้ตรงนั้นพอแก้ตรงนั้นมันเป็นแก้ที่ปลายเหตุคุณต้องแก้ที่3ระดับ 1. ร่างกาย ก็คือวิ่งไล่จีบคน เก็บหอมรอมริบเงินอันเนี้ยเนี่ยคือภายนอกนะครับ ภายในมันจะมีความคิดคุณจะต้องไปเรียนรู้วิธีคิดเติมน้ำใหม่เข้าไปไล่น้ำเก่าและสุดท้าย emotional อารมณ์ความรู้สึกซึ่งมันเป็นจิตใต้สำนึกไอ้ตรงนี้แหละครับตัวโหดนะถ้าคุณไม่เคยที่จะพิจารณาด้านนี้เริ่มมาทำสมาธิแล้วก็เริ่ม ค้นหาการเรียนรู้ที่พัฒนาตัวเองในเรื่องพวกนี้นะครับถ้าใครอยากรู้ขั้นตอนก็พิมพ์บอกได้นะครับว่าสนใจอยากรู้เทคนิคอะไรแบบนี้ผมจะได้ทำคลิปเพิ่มให้ต่างหากนะครับ มาถึงตรงนี้แล้ว ชอบตรงไหนพิมพ์บอกด้วยอยากฟังตรงไหนเพิ่มพิมพ์บอกหน่อยแนะนำหน่อยนะครับเราจะได้เอาเนื้อหาไปปรับปรุงพัฒนานะครับแล้วใคร ครั้งหน้า นะครับต่อเตือนเลยครั้งหน้าเด็ดดวงกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปถัดไปเนื้อหาถัดไปไม่กดติดตามพลาดอย่างยิ่งนะครับไปก่อนครับโหรถอดรหัส 1,000,000%ครับ